Kaset ห้าG podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้าG podcast
เมื่อตอนที่แล้วเราได้คุยกับพี่ชาญชัยถึงเรื่องอาการบริหารจัดการของสหกรณ์ของพี่ชาญชัยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง แนวโน้มการตลาดในการจำหน่ายผลิตผลสับปะรดของพี่ชาญชัย พี่ชาญชัยครับ แนวโน้มตลาดในประเทศของสับปะรดของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับนะถ้าถามถึงสับปะรดปัตตาเวีย
ครับ
ณ ปัจจุบัน สับปะรดไม่พอให้โรงงานผลิต
อ๋อไอไอสับปะรดที่เราเอาไปทำสับปะรดกระป๋อง
ครับ
เนี่ยไม่พอ
ครับ
เพราะอะไรพี่
ก็คงมาจากภาวะภัยแล้งส่วนหนึ่งแล้วก็จากภัยแล้ง
อืม อืม อืม
ก็เลยสะท้อนไปถึง โรคเอ่อของสับปะรดที่มัน
ครับ
ระบาด ในช่วงที่ ภูมิอากาศไม่ดี
ครับ
โรคเอ่อมันก็จะระบาด
คือคือตอนเนี้ยในกลุ่มของพี่อ่ะหรือว่าสับปะรดทั้งหมดมันมันขาดตลาด
ครับ
เพราะว่าเรื่องของภัยแล้งแล้วก็โรคเอ๋อ
ครับ
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่าไอ้ที่โรงงานเขาลดลดกำลังผลิตเรื่องของแรงงาน คนลงมาเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของของพี่ด้วยใช่ไหม
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือวัตถุดิบเราไม่มีป้อนโรงงาน
อ๋อเหรอ
ครับโรงงานหยุดชัตดาวน์ยาวเกินเขาก็จ้างอยู่ไม่ไหว
ยาวมากี่เท่าไหร่นะพี่กี่
ตอนตอนนี้โรงงานชัตดาวน์มาเดือนที่สามแล้ว
สามเดือนนี่ถือว่ายาวใช่ไหม
ครับ
ปกติเราเราต้องทำอะไรป้อนเขาทุกทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ปกติจะชัตดาวน์ประมาณเดือนเดียว
อ๋อเหรออันนี้สามเดือน
เพื่อเพื่อล้างโรงงานทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
ของช่วงนั้นหลังสับปะรดปีสับปะรดจะหมด
อ๋อ
แต่ปีนี้ สับปะรดปีก็ไม่มี
อ่า
หลังปีก็ไม่มี
อ๋ออ๋อแสดงว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเขาจะต้องล้างโรงงานเหมือนเหมือนอ้อยอย่างนี้ป่ะ
ใกล้เคียงครับ
อ้อยเขาก็จะมีช่วงเวลาล้างโรงงาน
อ่าครับ
อันนี้สับปะรดก็มีการล้างโรงงานเขาใช้เวลาในการล้างโรงงานเท่าไหร่พี่
เพราะ จริงๆจะชัตดาวน์ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแต่อันนี้
เพราะว่าช่วงช่วงนั้นสับปะรดจะไม่ค่อยมี
แต่อันนี้สามเดือน
ปีนี้น่าจะประมาณสี่เดือนที่จะต้องชัตดาวน์
สี่เดือนเพราะเราไม่มีผลผลิตป้อนให้เขา
ครับณปัจจุบันเนี้ยทั้งประเทศสับปะรดมีไม่เกินวันละสิบกว่าตัน
ปกติเราต้องวันละกี่ตัน
วันหนึ่งเกือบพันตัน
หา
เจ็ดแปดร้อยตัน
มันหายไป โอ้โฮ
มหาศาลครับตอนนี้เปิดโรงงานอยู่แค่โรงเดียวทำวันเว้นวัน ทำครึ่งวัน
โอ้โฮ
ก็คือมันมันมัน
มัน
คือวิกฤต
อืม
ที่ว่ามันจะต้องข้ามตอนไปยันปีหน้าอีกปี ตรงนี้จะมีผลกระทบยาวเพราะว่าสับปะรดเป็นพืชใช้
อืม
ระยะเวลาถึงปีกว่า
อืมนี่คือการคาดการณ์ของของพี่
ครับ
ว่าปีหน้ามันถึงจะฟื้นตัวอย่างงี้เหรอพี่เหรอ
ผมว่าปีหน้าก็อยู่ที่เราบริหารละ
อืม
ว่าเราจะบริหารจัดการจากภัยแล้งตรงนี้แล้วเราจะเดินหน้ารูปแบบไหนเพื่อให้
อืม
มีสับปะรดส่งโรงงานเพราะว่าราคาผมไม่ได้เป็นห่วง
อืม อืม
ผมห่วงเรื่องผลผลิตเรามากกว่า
อ๋อก็เรื่องการ
ราคาต้องดีแน่
คือคือพี่ต้องก็ต้องดูเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำ
ๆครับ
ใช่ไหม
แล้วก็เรื่องการ ปลูกพืชหมุนเวียนมากกว่า
ปลูกปลูกพืชก็คือเอาอ้อยเข้ามาหมุนเวียนเพื่อเพื่ออะไรพักดินใช่ไหม
ครับ ตัวหนึ่งก็คือเอามาพักดิน
ส่วนหนึ่ง อืม
จริงๆปัจจัยจริงๆเราเราคงจะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าณปัจจุบันเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ ทั่วโลก
ครับ
รณรงค์ เพราะฉะนั้นโรคเอ๋อ
อืมอืม
ระบาดหนัก
อืม
เพราะ ปัจจุบันนี้แถบประจวบเราแทบจะไม่มีการปั่นตอแล้วเผา
อืม
สมัยก่อนเราปั่นตอแล้วเผาเชื้อไวรัสเนี้ยจะตายไปอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เราก็คือไถหมกทั้งหมด
ครับ
ก็เลยเป็นผลพวงที่ว่าทำให้โรคเอ๋อระบาดเพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งแน่ๆเลย
อ๋อ โอ้ๆๆ ถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำอย่างงี้เราก็มันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกันใช่ไหม
ครับและยิ่งผมอยู่ใน รูปแบบของ จี เอ พี แล้วก็ของกลุ่มไฟเทรดก็คือตรงนี้เขากำชับเลย
เออ ครับ จะแก้ปัญหายังไงคือไถกลบก็โรคเอ๋อระบาดเผาก็ทบกระทบสิ่งแวดล้อมจะจะแก้ยังไง
ก็หลักๆจริงๆผมก็เปลี่ยนแปลงมาเกือบสิบปีแล้วว่าต้องปลูกพืชหมุนเวียน
อา
ตรงนี้ช่วยได้มาก
ช่วยได้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้อีโรคเอ๋อเนี่ยนะ
ครับก็เบาบางลงเลย
อืมๆๆ
อย่างน้อยๆเรากลับสับเป็นพืชอื่นอย่างผมสับไปเป็นอ้อย
ครับ
ก็ประมาณสามปีเช่นกันสับปะรดก็ใช้เวลาประมาณสามปี
อืม
ก็สับสับเปลี่ยนกันมันก็กลับกลายเป็นว่าดินได้ดีกว่าปุ๋ยได้ดีกว่า
อืม อืมอืม
แล้วเดี๋ยวนี้เราก็พัฒนามาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือแม้กระทั่งอ้อยก็ไม่มีการเผา
เออออ้อยมันไม่เป็นเอ๋อบ้างเหรอพี่
อ้อยก็มีแค่โรคใบขาว
อาๆโรคใบขาว
ก็แก้ไขได้ง่ายกว่า
อืม ครับอืม
แล้วก็เราก็แค่ไม่เอาแปลงที่เป็นไปปลูกเท่านั้นเอง
อาโอเคทีนี้เราพูดถึงแนวโน้มของตลาดในประเทศแล้วเนาะเช่นเราเราไม่มีผลผลิตส่งโรงงานมันทำมันมันทำให้เกิดผลกระทบกับโรงงาน ผลผลกระทบกับแรงงานในโรงงาน
ครับ
ใช่ไหมแต่ไอ้ไอ้ผลสดอะ
ก็ตอนนั้นนั้น ณปัจจุบันจริงๆแล้ว ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เกษตรกรก็ต้องผันตัวเข้ามาว่าทำยังไงให้มันอยู่ได้
ครับ ครับ
ผมถึงตอนนี้กำลังพยายามผลักดันให้สมาชิก
ครับ
ในทั้งสหกรณ์ แล้วก็ในกลุ่มทุกกลุ่ม
ครับ
ให้หันมาปลูกผลสดเพราะว่าตลาดผลสดตอนนี้
ครับ ครับ
มันเปิดกว้าง
ครับ
ราคาเราก็ตั้งได้
เออ
แน่ๆตอนนี้เราเคย
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
เมื่อ สองเดือนที่แล้วราคาจะอยู่ที่
ครับ
สิบเจ็ดบาท
หาวู้แพงนะ
สิบเจ็ด
โอ้ราคาดี
ในเมื่อเราตั้งเป็นคนตั้งราคา
เออครับ
ตลาดต้องการสูง
ครับ
ตอนนี้ขึ้นมายี่สิบห้าแล้ว
โอ้
เราขีดเพดานไว้อยู่ที่สามสิบบาท
โอ้โหแน่จริงๆแน่นอนจริงๆขีดเพดานไว้ที่สามสิบอันนี้ต่อกิโลใช่ไหม
ครับ ครับ
ลูกหนึ่งกี่กิโล
ลูกหนึ่งประมาณโลครึ่งถึงสองโล
โอ้ลูกหนึ่งก็สี่สิบห้าบาทห้าสิบบาท
ครับ
ถึงหกสิบบาท
ครับ
โอ้รายได้ดีนะ
ก็ถ้าว่าต่อไร่เราทำผลผลิตให้ได้ประมาณหกตันหกตันเราก็คูณแล้วแหละ
ครับ
ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่าสองแสน ขั้นต่ำ
ต่อไร่ไม่ต่ำกว่าสองแสน ปลูกสิบไร่ได้แล้วสองล้านต่อปี อันนี้ต่อปีใช่ไหม
แล้วครับต่อต่อขอบ
ต่อขอบหนึ่งกี่เดือนกี่
ขอบหนึ่งประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง สองล้านปีครึ่งก็โอเคนะ
ถ้าถามว่าโอเคไหมเขาถือว่าโอเคมากอะ
อันนี้แค่สิบไร่ใช่ไหมถ้าปลูกเป็นร้อยไร่ดิ ไม่อยากจะคิด
ครับ
<laughs> ไม่อยากจะคิดนะ
ครับ
ของของพี่กี่กี่พันไร่กี่หมื่นไร่ล้อเล่นล้อเล่นกี่ร้อยไร่
จริงๆผมปลูกผลสดแค่ร้อยไร่
โอ้ร้อยไร่ก็
ก็กำลังขยาย
ครับ
ก็คิดว่าเอาไว้ป้อนในภาวะที่ตลาดกำลังเปิดกว้างจากที่
ครับ
เรามีโรงงานคิดจะมาทำผลสดใส่โหลแก้ว
ครับ
เพื่อจะส่งไปรู
เออเออเออเนี่ยผมมาถึงตรงนี้แหละเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องแนวโน้มของตลาดในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็น ปัตตาเวียส่งโรงงานกับอะไรนะ เอ็ม ดี ทู ผลสดแล้ว ต่างประเทศอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลไม้ไอ้สับปะรดกระป๋องกับผลไม้ไอ้สับปะรดสด
จริงๆผลสดภายในณปัจจุบันเราก็ไม่พอส่งเข้าใจแต่เราคิดถึงอนาคตว่าในเมื่อเราขยายตัว
เอา อืม
ตลาดมาเราก็ต้องพยายามส่งตลาดนอกให้ได้
ครับ
จริงๆณปัจจุบันมีคนมาติดต่อแทบจะทุกอาทิตย์
ครับ
ทางกระทรวงพาณิชย์ เขาจะเป็นคน ส่งคนมา เพราะทุกที่เขาก็จะไปหาที่กระทรวงนั่นแหละ
<laughs>
ว่าสับปะรดที่ไหนมี
ครับ
ก็หลักๆแล้วตรงตรงเนี้ยสับปะรดพื้นที่อำเภอสามยอดมีสองโรงแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ที่เขารับออเดอร์แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ขวดแก้วโหลแก้วมาแล้ว
ครับ
แต่เข้ามาทำ contract กับกลุ่ม เราไม่สามารถรองรับได้
ครับ
เพราะว่าวัตถุดิบเรายังไม่เพียงพอ
ไม่พออีกแล้ว
ครับ
มันน่าจะปลูกได้ทั้งจังหวัดไหม
จริงๆการทำสับปะรดผลสดผมว่าถ้ามีการรวมกลุ่มบริหารจัดการให้ดีสามารถเดินหน้าได้ทั้งจังหวัด
ครับ นะในจังหวัดเนาะไม่ไม่ใช่แค่เอาแค่สามร้อยยอดกับหัวหินเนาะ
ครับ ครับ
มันน่าจะไปจังหวัดอื่นแล้วก็ลามไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยไหมเพชรบุรี
ได้ครับ ตอนนี้เพชรบุรีก็มี
นะชุมพรได้ไหม
ชุมพรน่าจะไม่ไหว
ไม่ไหวไหม ไม่ไหวนะมันจะ
เรื่องน้ำฝนเยอะเกิน
น้ำน้ำเยอะเกินเนาะ
ครับ ก็หลักๆจริงๆมันก็ไปตอนนี้ปลูกไปทั่วหมด
ครับ
ยันเชียงราย
โอ้ไปถึงเชียงรายเลยเหรอ
จริงๆผมส่งหน่อพันธุ์ไปเชียงรายมาแล้วห้าหกปีแล้วนะ
อืมอืม
ตอนนี้เขาขยายปลูกที่เชียงรายไป ประมาณ เจ็ดแปดร้อยไร่ละเขาส่งออกไปจีนอยู่
ครับ ครับ
ก็เอาหน่อพันธุ์ที่นี่แหละไปผมส่งไปหลายแสน
อืม อืมพี่พี่มีสักไร่สองไร่ไหม
มีครับมีเป็นร้อยไร่เลย
ไม่เอาสิไร่ไม่มีปัญญาซื้อสิเอาไร่สองไร่พอเผื่อจะมาปลูกสับปะรดแข่งกับพี่บ้าง
ครับ
โอเคเมื่อกี้ยังติดค้างนิดนึง เอ่อเห็นบอกอะไร โหลแก้วสับปะรดผลสดหรือสับปะรดอะไรในในในโหลแก้วส่งไป
ใช้เอ็ม ดี ทู
เอ็ม ดี ทู ทำไมต้องเป็นโหลแก้ว
เพราะว่ามันมัน <coughs> มันป้องกันเรื่องของสนิม
อืม
ที่ว่าสับปะรดเป็นกรดมันจะไปกัดกระป๋อง
อืม
เดี๋ยวเขาเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นโหลแก้ว
อืม
ตรงเนี้ยมันจะปลอดภัยเรื่องสารไนเตรตไปโดยโดย
อ๋อ
เกษตรกรไม่ต้องไปห่วงว่าสับปะรดเนี่ยมันจะมีสารไนเตรต เราขายไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืมแล้วต้นทุนมันไม่ไม่สูงกว่ากันเลยโหลแก้วกับกระป๋อง
ผมว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เขา น่าจะเดินหน้าไปแล้ว
อ๋อน่าจะเดินหน้าไปแล้ว
เขาเคยทำสับปะรดปัตตเวียส่งไปแล้ว ลูกค้าไม่โอเคในเรื่องของสี
อ่ะ สี
กลิ่น
ครับครับ
รสชาติ
ครับ
ก็เลยต้องหันกลับมา ให้เราผลิต เอ็ม ดี ทู ให้เขา
อ่ะอันนี้เข้าไปกินนะกินสดเลย
กินสดครับ
แล้วแล้วเมื่อก่อนที่เราส่งอะไรปัตตาเวียไปเขาเอาไปทำอะไรพี่รู้ไหม
ทำเหมือนกัน
กินสดเหรอ เอ้าเหรอ
เขาเอาไปทำอาหารก็มีก็มี
ผมผมเคยเห็นแต่เขาเอาไปอะไรนะไปทำบาร์บีคิวบ้างไปทำพิซซ่า
อ่ะครับ
อะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปทำประกอบอาหารอย่างอื่น นะ ผมไม่เคยเห็นเขาเอาไอ้ปัตตาเวียที่เป็นกระป๋องไปกินสดผมอันนี้เขากินสด
ก็หลากหลายจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถามว่าผลสดณปัจจุบันนี้เดินหน้าไปได้ขนาดไหน
อืม
ผมกล้ายอมแทบจะว่าตลาดเปิดกว้างมาก
อืม
เพราะว่าอย่างที่ ไม่กี่วันมาเนี้ย
ครับ
ทางพาณิชย์จังหวัดส่งมาพูดคุยกับทางกลุ่ม
ครับ
สืบเนื่องจากเขาไปติดต่อตลาดที่ฟิลิปปินส์ แล้วฟิลิปปินส์เจอพายุเยอะเขาก็ยังหวนกลับมาที่เรา
อ้าว
ผมเองยังบอกว่าการทำ contract ตรงเนี้ย
ครับ
ให้เขามา ทำ contract ในระยะยาว ผมรับรับเขาหมดรับทุกเจ้าแต่ว่าไม่ใช่มาปุ๊บจะมาเอายี่สิบตันสามสิบตันไม่มีสามารถให้ได้
อืม ใคร
ราคา
ใครจะมาทำได้มาบอกตอนนี้จะเอาเดี๋ยวนี้มันใครจะไปทำให้ทัน
ครับเขาให้ราคามาสามสิบบาท
เออ
ที่หน้าสหกรณ์
ให้มาร้อยหนึ่งก็ไม่
ผมยังบอกว่าให้ร้อยก็ยังไม่มีให้
เออจะปิ้นสับปะรดตรงไหนให้มันไม่มีทางนะพี่นะ
ครับ เพราะเราก็ต้องเลี้ยงตลาดเราเองเราคงไม่ปล่อยให้ตลาดพื้นที่ของเราเสีย
ครับ
เพราะตอนนี้สับปะรดคงแม่ค้าไปส่งยัน ภูเก็ต
โอ้โห
ไม่ได้ส่งแค่ตรงนี้
ครับ ไม่ตรงนี้ยังไม่พอขายจะไปนู่นภูเก็ตข้ามไปต่างประเทศ
ครับ
มันจะทำทันไปบอกกระทรวงพาณิชย์ ขยายพื้นที่ให้ปลูกได้ทั้งจังหวัด ไม่ใช่แค่สามร้อยยอดกับหัวหิน
ตอนนี้มันแน่นเรื่องหน่อพันธุ์
หน่อพันธุ์
หน่อพันธุ์ต้นทุนสูงแล้วก็ทางส่วนราชการเอาไว้เพาะเนื้อเยื่อ
อืม ครับ
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอในเรื่องของการกลายพันธุ์
อ่าโอแม่ภาษาวัยรุ่นซะด้วยนะแต่พี่โอ้นายจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชาญชัย
ครับ
ธนะกมลประดิษฐ์เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอะไรนะพี่
ทำไรครับ
ทำไร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นประธาน สหกรณ์
สหกรณ์ชาวไร่สับปะรดสามร้อยยอดจำกัดครับ
สหกรณ์ชาวไร่สับปะรดสามร้อยยอด ที่มาร่วมพูดคุยกับ Kaset ห้าจี ในครั้งนี้ได้สาระและประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับขอบคุณพี่ชาญชัยมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ